สวัสดีค่ะมด ณปภัชนะคะ ตอนนี้นะคะผลงานที่มดกำลัง on air อยู่นะคะ ก็มีละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เรื่องลิเกหมักสังนะคะก็จะ on air แล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีรายการอึ้งทึ่งเสียวนะคะ ทางช่อง 8 หมดทุกอย่างเลยค่ะก็ฝากด้วยละกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกค่ะที่มดได้มา มีโอกาสได้มาถ่ายนิตยสาร HUG กันเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ถ่ายนิตยสารเนี่ยมาค่อนข้างจะสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาถ่ายก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ออกแนวเซ็กซี่นะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเดียตื่นเต้นอะตื่นเต้นชอบมากเลยได้มาถ่ายนิตยสารอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เนาะภาพออกมาสวยแน่นอนค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ สามารถติดตามมดได้นะคะใน Hug Magazine นะคะ ตาม 7-Eleven ทุกสาขาเลยละกันนะคะ ขอฝากด้วยละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ